มีลูกค้าของอันคนไหนที่ดูอยู่แล้วตอนนี้รายได้ หมื่นสองพัน อยากออกรถเก๋ง Ecocar น่าใช้แบรนด์หลักสักรุ่นไหมครับ ถ้าเกิดมีเดี๋ยวตามอันมาดูรถเข้าใหม่ มีให้เลือกสองคัน ราคาบอกเลยว่าช็อกและก็ถูกกว่าที่อื่นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ นะฮะแนะนำเลยนะครับเป็นตัว HONDA BRIO ครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น สิบ ประตูก็จะเรียกว่า HONDA BRIO AMAZE หนึ่งจุดสอง ตัว V ตัว เอ็ม ซี เรียบร้อย คือสำหรับคันนี้จะเป็นปี สิบแปด แต่อีกคันหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวปี สิบหก ไม่ไล่เลี่ยกันอยู่ประมาณแสนต้นๆ สีขาวเหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยได้มาเป็นไฟตัวหลอดแบบฮาโลเจน ไฟใหญ่เบ้อเร่อเลยนะฮะ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมอย่างนี้ ตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวเดิมๆนะครับ ไม่มีชน รับประกันโครงสร้าง รับประกันไมล์แท้ และมีไฟแนนซ์ของทุกธนาคารรองรับสำหรับคนที่รายได้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วม ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องยนต์กันสักนิดนึงครับว่ารถสภาพเป็นยังไงสำหรับตัวนี้เนี่ยมีการเก็บสีปรับสภาพเก็บความสวยงามทุกอย่างเลยเรียบร้อย เครื่องเดิมๆ หนึ่งจุดสอง สี่ สูบเรียง ไอ วี Tech สำหรับตัวนี้เนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่ มีการตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ใหม่ ระบบไฟระบบเบรกนะฮะทุกอย่างเรามีการเช็คให้หมดก่อนที่จะมีการส่งมอบแต่มาเปิดให้ดูในลักษณะแบบนี้นั่นก็คืออยากจะให้เห็นถึงในเรื่องตัวความใหม่ของตัวรถ รถมันเดิมสนิทจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกสติ๊กเกอร์มอก หรือว่าจะเป็นพวกแบบนงน็อตนะฮะแก้มด้านซ้ายด้านขวาตะเข็บในมุมต่างๆแบตเตอรี่ก็มีการเช็คในเรื่องตัวระบบไฟกรองอากาศก็มีการทำความสะอาดให้ใหม่เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนั่นคือรถสามารถทดลอง test drive ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นตอนนี้จะมีให้เลือกอยู่สองคันใน rate ราคาที่ใกล้เคียงกันแต่ถ้าเกิดตัวประเด็นหลักๆเลยก็คือหนึ่ง รถราคาถูกมาก สอง เหมาะสำหรับคนที่รายได้ หมื่นสองพัน และอยากจะมีรถใช้แบบไม่เหนื่อยและก็สามารถที่จะผ่อนไหวไม่ให้เกิดหนี้เสียในอนาคตได้ ส่วนด้านข้างเนี่ยรถพวกนี้จะได้เป็นล้อแม็กอลอยส่วนยางเนี่ยเรามีการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้งสี่เส้นไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือจะว่าจะเป็นคันอื่นภาษีพรบก็มีการต่อให้เสร็จสรรพที่เรียบร้อยรถในตัวรุ่นของ Brio เนี่ยออปชั่นอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวให้พามาดูตัวภายในกันบ้างสำหรับภายในคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะกว้างพวงมาลัยก็จะได้มาเป็นแบบ multifunction เครื่องเล่นก็สามารถที่จะต่อบลูทูธได้แล้วก็ตัวระบบปรับอากาศจะเด่นกว่า Ecocar รุ่นอื่นเยอะนั่นก็คือมันจะมีเป็นตัวระบบ Coolmax กระจกไฟฟ้าแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วก็จะเป็นตัวเบาะหนังสีดำต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะว่าซีดานสิบประตูเนี่ยหรือว่าในนามของ HONDA BRIO เนี่ยมันกว้างแล้วก็นั่งสบายพวก power outlet ยู เอส บี ทุกอย่างอะไรพวกนี้มีมาให้ครบแผ่นพงแผ่นเพจทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งเดิมหมดสำหรับรถในตระกูลเครื่อง ห หนึ่งจุดสอง Ecocar เนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะรองรับหรือเติม อี แปดห้า ได้ ปกติถ้าเกิดอย่างเราเติมกันก็จะมีเป็น อี สิบ อี ยี่สิบ เก้าห้า เก้าหนึ่ง ประมาณนี้ แล้วแต่คนจะเลือกใช้ แต่ถ้าเกิดเติมมาตั้งแต่ตอนแรกส่วนใหญ่จะเป็นตัวเบอร์ เก้าหนึ่ง ซะมากกว่า คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวด้านท้ายกันบ้างครับสำหรับท้ายเนี่ยพอเวลาเราจะมีการเปิดเนี่ยเราต้องเปิดจากการไขกุญแจ หรือเปิดจากภายในห้องโดยสาร โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ คิ้วฝาท้ายจะเป็นโครเมียมขนาดยาว ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟผ่าหมากไฟถอยใช้ได้ตามปกติหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวด้านท้ายท้ายไม่มีชนมาแน่นอน คราวนี้เนี่ยพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างที่เป็นตัวจุดเด่น แล้วสำหรับด้านใต้ก็จะมีเป็นตัวยางอะไหล่สำรองแบบนี้มาให้ด้วยนะครับก็จะเป็นตัวล้อเล็กเลยแหละ ถ้าเกิดอย่างของเดิมไม่ใช่เป็นตัวล้อแม็กมาให้ เครื่องไม้เครื่องมือแม่ลงแม่แรงที่ขันยางอะไหล่สำรอง ทุกอย่างมีมาให้ครบทั้งหมดกว้างนั่งสบายใช้ง่ายแล้วก็ประหยัดน้ำมัน ส่วนในอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนั่นคือรถสภาพสวยและก็ในราคาที่ถูกมากๆด้วย แต่ถ้าเกิดอย่างคันนี้อาจจะยังไม่ชอบอ่ะมีให้เลือกอีกหนึ่งคันก็คือจะเป็นตัวนี้ คันที่เราดูไปก่อนอันนี้ตัวนี้จะเป็นปี สิบแปด แต่ถ้าเกิดคันนี้จะเป็นตัวปี สิบหก อย่างที่ได้มีการบอกนะฮะไมล์มันจะอยู่ในเลทประมาณแสนต้นๆทั้งคู่ แต่ในส่วนของคันนี้เนี่ยเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆเรียวๆงั้นเดี๋ยวให้ดูตัวภายในกันสักนิดนึงว่ามีอะไรบ้าง หลักๆเลยคันนี้จะมีเป็นตัวพรมกระดุมมาให้ทั้งคันเลยทั้งด้านหน้าแล้วก็ตัวด้านหลัง ฟิล์มมีการติดมาแล้วหน่อยนึง แล้วก็มีการติดคิ้วกันศาสตร์มาแล้วสี่บาน อันนี้ก็คือจะเป็นตัวหลักๆเลยอยู่ในลักษณะของตัวรถในเชิงมุมประมาณนี้ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่กำลังมองหา Brio อยู่นะฮะ ตอนนี้ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้มีให้ท่านได้ซื้อเลยสำหรับอย่างตัวรถเนี่ยเรามีไฟแนนซ์เซ็นรองรับทั่วประเทศไทย แล้วมีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านด้วย อย่างคันนี้เอาไปในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สี่พัน ตลอดสัญญา แต่ถ้าเกิดอย่างคันตัวปี สองพันสิบแปด ตัวนู้นราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นตัวปี สิบหก หรือจะเป็นตัวปี สิบแปด สองคันนี้คือตัวรถที่น่าใช้สำหรับอย่างในทุกอาชีพและก็ทั่วประเทศไทยสำหรับใครสนใจนะฮะเบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้มาได้เลยนะครับและเดี๋ยวยังไงกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้แอนขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ